สัญญาณเตือนก่อนดื้ออินซูลินและเป็นเบาหวานฟังคลิปนี้ค่ะ รู้ยังก่อนเป็นเบาหวานจะดื้ออินซูลิน และก่อนจะดื้ออินซูลิน สิ่งนี้เกิดขึ้นก่อน มันคืออะไร การเป็นเบาหวานเนี่ยมีงานวิจัยพบว่าไม่ใช่เพราะน้ำตาลหรือเพราะแค่อินซูลินนะ มันมาจากฮอร์โมน GLP-1 ค่ะ มาดูปกติร่างกายเราทำงานยังไง เมื่อกินอาหาร อาหารถูกแปลงเป็นน้ำตาลเข้าสู่กระแสเลือด ตับอ่อนหลั่งฮอร์โมนอินซูลินขึ้นมาเพื่อไปจัดการกับน้ำตาลไปใช้เป็นพลังงาน ระดับน้ำตาลก็จะลดมาเป็นปกติ อินซูลินก็กลับบ้านทำงานเสร็จแล้ว แต่ไลฟ์สไตล์ในปัจจุบันนะคะ เราอยู่ในไลฟ์สไตล์ที่เร่งรีบ กินอาหารที่มีสารอาหารน้อย ใยอาหารน้อย น้ำตาลสูง ส่งผลให้น้ำตาลในเลือดสูง สูง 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 ตับอ่อนทำงานอย่างหนักเพื่อที่จะหลั่งฮอร์โมนอินซูลินขึ้นมาเพื่อไปจัดการกับน้ำตาล สุดท้ายดื้ออินซูลิน น้ำตาลก็เลยสูงในกระแสเลือด ผลลัพธ์ก็คือน้ำตาลในเลือดสูงแบบยาวนานใช่ไหมคะ สุดท้ายคนนั้นก็จะเป็นเบาหวาน งานวิจัยพบว่าฮอร์โมน GLP-1 ถูกหลั่งออกมาก่อนฮอร์โมนอินซูลิน ไปกระตุ้นตับอ่อนให้หลั่งอินซูลินออกไปจัดการกับน้ำตาล ฮอร์โมน GLP-1 ย่อมาจาก glucagon-like peptide 1 เป็นฮอร์โมนที่ผลิตจากลำไส้เล็ก เกิดขึ้นเมื่อร่างกายเราทานอาหารเข้าไปอะค่ะ ลำไส้เล็กหลั่งฮอร์โมน GLP-1 GLP-1 ก็จะวิ่งไปกระตุ้นตับอ่อนให้หลั่งฮอร์โมนอินซูลินมาเพื่อไปจัดการกับน้ำตาลที่มาจากอาหาร ดังนั้น GLP-1 เกิดก่อนอินซูลินถูกไหมคะ มีการศึกษาพบเลยนะคะว่าการมีฮอร์โมน GLP-1 ที่ไม่เพียงพอค่ะทำให้ส่งผลกับการดื้ออินซูลิน ก็มีความเสี่ยงที่จะเป็นเบาหวาน ถ้าสนใจการเพิ่ม GLP-1 แบบธรรมชาติ ลดความเสี่ยงการเป็นเบาหวาน พิมพ์สนใจและทักมาคุยกันได้นะคะ